มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ตอนนี้ออมก็ยังคงอยู่กับคุณหมอสราวุธแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรม ที่จะมาให้ความรู้กับเรากันต่อค่ะ คุณหมอคะ การรักษาตัวหลังจากที่ผ่าฟันคุดเนี่ยระยะเวลานานไหมคะแผลถึงจะหาย
คือการผ่าฟันคุดนะฮะถ้าเราพูดในเคสทั่วไปอย่างที่ผมผมพูดว่าต้นเหตุจริงๆก็คือแผลที่เราเปิดมาแล้วก็พอปิดไปปุ๊บแล้วก็เลือดไหล ยิ่งเลือดไหลเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งบวมเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้งี้ปุ๊บหลังผ่าเนี่ยเราก็จะต้องให้คนไข้กัดผ้าแล้วก็เอาน้ำแข็งมาคบด้านนอกเพื่อห้ามเลือดนะฮะห้ามเลือดได้เร็วเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็จะบวมน้อยเท่านั้นแต่นี่เรามาพูดถึงการบวมตรงนั้นนะฮะเป็นเป็นขบวนการการเขาเรียกว่าการอักเสบของร่างกายทุกที่เหมือนกันหมดนะฮะจะใช้เวลาทั้งหมด
ค่ะ
ก็คือเม็ดเลือดขาวจะมาโจมตีไอ้บริเวณตรงนี้นะฮะเพื่อการเหมือนกับมีสงครามเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
จะใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือสามวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังผ่านะฮะ จะมีขบวนการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยสามวัน
ค่ะ
ก็คือจะบวมขึ้นเรื่อยๆจนครบวันที่สาม บางคนก็บวมวันเดียวบางคนก็สองวันบางคนก็สามวัน
อืมแล้วแต่
จากนั้น
ค่ะ
ก็จะยุบ แล้วก็แผล แผลถ้าดูจากภายนอกก็จะประมาณสักเจ็ดวันก็เริ่มเรียกว่า เห็นเขาเห็นเขาว่าดี
อืม
นะนะคือในกรณีที่แผลใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สักประมาณ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
สองสัปดาห์ก็คิดว่าน่าจะดีแล้วคนส่วนใหญ่เราจึงตอบว่า ถ้าจะบวมก็จะบวมสามวัน แล้วก็สี่ห้าหกก็เป็นการหาย ทิศทางของการหายเพราะฉะนั้นก็ประมาณเจ็ดวันก็จะรู้สึกสบายแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ในกรณีที่เราใช้เทคนิคการไม่เปิดเหงือกนะครับไม่กอกระดูกแล้วก็เอาฟันออกได้เนี่ย ถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องปวดเนี่ย สองสามวันคนไข้ก็
ก็ดีแล้ว
สบายแล้ว
อ๋อ
มันคล้ายๆถอนฟัน
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการดูแลความสะอาดในช่องปากแล้วยังมีอะไรอื่นๆที่เราต้องดูแลอีกไหมคะเช่นเรื่องอาหารการกินหลังจากที่ผ่านะคะที่ต้องระมัดระวัง
คือสำหรับส่วนตัวผมนะฮะ ผมคิดว่าอาหารเนี่ยเราไม่ห้ามเลยนะฮะ
อืม
เราไม่มีกรณีไหนห้ามเลยแต่ปัญหาก็คือว่า อาหารทุกชนิดที่เราเหลือเอาไว้หลังจากที่เรารับประทานเชื้อโรคมันจะเป็นคนรับประทาน
ค่ะ
อันนั้นแหละครับคือปัญหาสรุปแล้วก็คือว่าอาหารไม่ห้าม ให้แต่แต่ให้ทำความสะอาดให้ดี หลังจาก หลังจากผ่าตัด
ค่ะ
แต่ว่าแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีว่าน้ำยาบ้วนปาก ก็สามารถใช้ได้ในกรณีหลังผ่าตัด
ค่ะ
ช่วยลดเชื้อโรค จะมีสิ่งที่เราห้ามนะฮะ หลังผ่าตัดก็จะมีสามอย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าวันแรกไม่น่าจะออกกำลังกายเยอะ
อ
เพราะมันยิ่งกระตุ้นให้เลือดสูบฉีด
ื ม ค่ะ
แล้วก็จะยิ่งมีปัญหาเรื่องเลือดไหลซึ่งเรากลัวที่สุดเลยว่าถ้าเราห้ามเลือดหยุดเร็วที่สุดได้เท่าไหร่
ยิ่งดี
ยิ่งดีปัญหาจะน้อย
ค่ะ
เรื่องที่สองที่เราห้ามคือคือบุหรี่ครับ
อื มค่ะ
เรื่องเรื่องที่สามก็คือแอลกอฮอล์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสามอย่างเนี่ยเราห้ามแต่ที่เหลือเนี่ยเราไม่ห้ามอะไรเลย
ค่ะ
เรากลับกระตุ้นนะฮะว่าผมผมเองผมมีสูตรว่าหนึ่ง คุณต้องห้ามเลือดให้หยุด ให้เร็วที่สุด นะครับอันที่สอง พอ เรื่องปวดก็ทานยา เรื่องที่สามก็เป็นการหายของแผลแล้วพอเราห้ามเลือดเลือดหยุดแล้วก็เป็นการกระบวนการการหายก็คือเราต้องการความสะอาดคนส่วนใหญ่สมมติเราผ่าข้างขวาก็จะเคี้ยวข้าวข้างซ้าย
ค่ะ อืม
โดยเข้าใจว่าข้างขวาเนี่ยไม่เคี้ยวก็เลยไม่ต้องแปรง
ก็ไม่ต้องแปลก
<laughs> แต่ว่ามันตรงกันข้ามครับ
ค่ะ
เคี้ยวข้างซ้ายข้างขวาจะสกปรกกว่าข้างซ้าย
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวเนี่ยไฟเบอร์ของอาหารมันจะเสียดสีฟันนะ
อื
ลิ้นเราจะถูฟันนะแก้มเราจะถูฟันนะ
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้างไหนที่เคี้ยวเนี่ยเหมือนบ้านมีคนอยู่นะสะอาด
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
บ้านข้างนี้ไม่มีคนอยู่ ก็ต้องแปรงมากกว่าปกติด้วย
ค่ะ
แล้วนะฮะลองคิดให้ดีว่า สมมติเราผ่าฟันล่างฟันบนมันไม่เกี่ยวทำไมเราไม่แปรงให้เต็มที่ เพราะเรารู้ว่ามันสกปรกกว่าฟันล่างเราก็แปรงมันจนถึงซี่รองสุดท้าย
ค่ะ
จากนั้นก็เก็บซี่สุดท้ายไว้ค่อยๆเขี่ย
อืม
โอเคนะเขี่ยโดนแผลเราก็จะบอกว่าเจ็บบ้างนะมีเลือดไหลไม่ต้องตกใจคนส่วนใหญ่พอเห็นเลือดไหลปุ๊บแผลฉีก
เลิกเลย
เลิกแปรงฟันซึ่งอันนี้เราก็ถ้าเราให้คำแนะนำเข้าไปว่ามีเลือดไหลนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หยุด นะครับแต่ถ้าเราไม่แปรงนะฮะเชื้อโรคจะเข้าไปในแผล
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องต่อไอ้เรื่องนั้นเราก็คือเน้นการทำความสะอาดจากนั้นเราก็จะบอกว่าคุณควรจะแข็งแรงที่สุดนะ ก็ห้ามในสิ่งที่ผมว่านะครับก็คือบุหรี่แอลกอฮอล์
ค่ะแล้วออกกำลังกาย
แล้วก็ออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายเฉพาะวันแรก
ค่ะ
เรากลับกระตุ้นให้คนไข้ทานอาหารเยอะๆก็คือจะได้แข็งแรง
อืม ค่ะ
พักผ่อนเยอะๆ
ค่ะ
ทานน้ำเยอะๆทานผลไม้ทานวิตามินซีให้เยอะที่สุด
เพราะออมเชื่อว่าคนที่เป็นปุ๊บนอนอย่างเดียว <laughs> ปวดแผลนอนดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
แล้วก็เออแล้วสุดท้ายเราก็ให้ยา
ข้าวไม่ทาน เออ
ไอ ปฏิชีวนะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อ ก็ทำเท่านี้นะคนไข้ที่เราดูแลส่วนใหญ่เลยนะผมว่าถ้าเก้าสิบ
อืม
จะพูดว่าไงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายๆก็ไม่มีปัญหา
อืมก็เรียบร้อยดี
ครับ
นะคะแล้วก็กลับมาก็ดูดีเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะคะคุณหมอคะโอเคค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายในเรื่องฟันคุดเปลี่ยนความเข้าใจผิดของคุณผู้ชมด้วยในหลายเรื่องรวมถึงออมด้วยนะคะที่ว่าฟันคุดเนี่ยต้องมาผ่าตอนเจ็บจริงๆไม่จำเป็นควรจะต้องผ่าเมื่อทราบเลยนะคะให้คุณหมอย้ำช่วงท้ายอีกทีดีกว่ามีอะไรที่อยากจะเสริมในตอนนี้นะคะกับคุณผู้ชมในเรื่องฟันคุดอีกไหมคะ
ครับ ครับ ก็คือว่าฟันคุดนะฮะ ถ้าเราเลือกผ่าตอนโอกาสที่เหมาะสมที่สุด ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองนะฮะวิธีที่ คนทุกคนควรจะทำนะฮะก็คือ ไปตรวจไปเอ็กซเรย์ดูซะว่าตัวเองมีฟันคุดหรือเปล่า
ค่ะ
การผ่าเดี๋ยวนี้นะฮะเทคโนโลยีมันทันสมัยนะเครื่องกอก็ ดีขึ้นเร็วขึ้น เข็มฉีดยาก็พัฒนาขึ้นยาชาก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่ามันไม่น่ากลัวเท่าที่คิด
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อคนคนนั้นสร้างเงื่อนไขตัวเองขึ้นมาเองเองว่า รอจนมันเจ็บมันมีการติดเชื้ออ้าปากไม่สะดวกรอให้รากมันยาวรอให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแลและป้องกัน นะครับ มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น จำเป็นสูตรเลยนะครับว่าอยู่ม หก หรือมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง
ค่ะ
ผ่าซะ ทุกอย่างจะปลอดภัย
รับก่อนเข้ามหาวิทยาลัยเลยอ่าโอเคจะได้โอเคนะคะสำหรับในเรื่องของช่องปากไม่เจ็บปวดนะคะเมื่อมันสายเกินไปด้วยนะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟันคุดกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับครับสวัสดีครับ
ได้รับความรู้กันไปแล้วนะคะใครที่ยังเก็บฟันคุดเอาไว้อยู่แล้วก็รีบมาพบคุณหมอเพื่อถอนออกไปน่าจะดีกว่านะคะผลเสียที่ตามมามากมายคุ้มค่าสำหรับความเจ็บเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม